สวัสดีค่ะ วันนี้อยากชวนคุณมาพูดถึงคำถามหนึ่งที่หลายคนไม่กล้าถามออกมาดัง ๆ หลังจากที่เราสูญเสียใครบางคนไป ฉันควรรู้สึกผิดไหมที่เริ่มยิ้มได้อีกครั้ง เพราะทันทีที่เราหัวเราะ หรือมีช่วงเวลาที่รู้สึกดีขึ้น หัวใจเรากลับสะดุดเหมือนเสียงในใจแว่วขึ้นว่า เธอลืมเขาแล้วเหรอ ไม่ควรจะรู้สึกดีขนาดนี้นะ และนั่นคือสิ่งที่คนจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่โดยไม่พูดออกมา แต่ความจริงคือ การยิ้มได้อีกครั้ง ไม่ใช่การทรยศความทรงจำ มันคือสัญญาณของการเยียวยา เมื่อเราผ่านช่วงเวลาของความเศร้าหลังการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนรัก คนในครอบครัว หรือใครสักคนที่มีความหมายต่อใจอะค่ะ เรามักรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เหมือนทุกอย่างกลายเป็นสีเทาไปหมด ช่วงแรก ๆ สมองของเรายังไม่พร้อมจะยอมรับความจริงค่ะ เพราะความเศร้าเป็นนกลไกตามธรรมชาติของการปรับตัวทางอารมณ์ ในทางจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า grief process หรือกระบวนการของความโศกเศร้า เราจะค่อยๆ เคลื่อนผ่านจากความช็อก ไปยังความเจ็บ ถึงความคิดถึง จนถึงการยอมรับ ซึ่งแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันเลยนะคะ บางคนไม่กี่เดือน บางคนอาจหลายปี และนั่นไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ ช่วงที่ใจเริ่มยอมรับไม่ได้หมายความว่า เราลืมคนที่จากไป แต่มันคือช่วงที่สมองเริ่มปรับตัวให้เราอยู่รอดในโลกใบเดิม โดยไม่มีเขา นักจิตวิทยาบอกว่า เมื่อเวลาผ่านไป สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ จะค่อยๆ ลดระดับการตอบสนองลง และสมองส่วนเกี่ยวกับความทรงจำและการเรียนรู้จะเริ่มทำงานมากขึ้นแทน พูดง่ายๆ คือ เรายังจำได้ แต่ไม่เจ็บเท่าเดิม เหมือนกับบาดแผลที่เริ่มสมาน ยังเห็นรอยแผลอยู่ แต่ไม่ปวดเหมือนวันแรกแล้วค่ะ หลายคนพอเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง กลับรู้สึกผิด รู้สึกเหมือนเรากำลังทรยศความทรงจำแต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะคะ การหัวเราะ หรือการกลับมามีความสุข ไม่ได้หมายความว่าเราลืมเขา แต่มันคือสัญญาณว่าใจเรากำลังเยียวยา ในเชิงจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า post traumatic growth คือการเติบโตหลังผ่านประสบการณ์เจ็บปวด เราจะเริ่มมองชีวิตต่างไป เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ มากขึ้น และเข้าใจคำว่า การมีอยู่ของเขาในอีกมิติหนึ่ง คือเขายังอยู่ในความทรงจำในสิ่งที่เราทำและในวิธีที่เรารักคนอื่นต่อจากนี้ค่ะ
ลองคิดแบบนี้นะคะ การที่เรายังยิ้มได้ ยังหัวเราะได้ ไม่ใช่การลบคนที่จากไป ออกจากหัวใจ แต่มันคือการให้คือการขอบคุณเขา ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เรารู้จักคำว่าความรัก และเพราะความรักนั้นเองที่ทำให้เรายังมีแรงจะใช้ชีวิตต่อ คุณยังคงรักได้ ยังคิดถึงได้ และก็ยังมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้ในเวลาเดียวกันค่ะ เพราะการมีความสุขอีกครั้ง ไม่ใช่การลืมคนที่จากไป แต่มันคือการให้เกียรติความรักที่เขาทิ้งไว้ให้เรานั่นเองนะคะ
ความทรงจำไม่ต้องถูกเก็บไว้ในความเศร้าเสมอไป ในช่วงแรกของการสูญเสีย เรามักคิดว่าความทรงจำทั้งหมด ต้องมาพร้อมกับน้ำตาเสมอ เพราะเมื่อใดที่ภาพเก่าๆผุดขึ้นมา ใจเราก็สั่น และความคิดถึงก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งอก แต่นั่นเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ เพราะสมองของเรายังเชื่อมโยงความทรงจำเข้ากับความเจ็บปวดอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สมองและหัวใจเราจะเริ่มเรียนรู้ใหม่ค่ะ เราจะเริ่มแยกได้ว่า ความทรงจำกับความเศร้า ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกันเสมอ ในทางจิตวิทยา กระบวนการนี้เรียกว่า emotional reassociation เป็นช่วงที่สมองค่อยๆ สร้างการเชื่อมโยงใหม่ กับสิ่งที่เคยทำให้เรารู้สึกเจ็บ เช่น เมื่อก่อนเราอาจเห็นรูปของเขาแล้วร้องไห้ แต่วันหนึ่งเราอาจมองรูปเดิมแล้วเผลอยิ้มเบาๆ เพราะเรานึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ได้ใช้ร่วมกัน มากกว่าจะโฟกัสที่การจากลา ความทรงจำก็เหมือนภาพถ่ายค่ะ เราจะมองมันด้วยน้ำตา หรือด้วยรอยยิ้ม ก็ขึ้นอยู่กับใจเราในตอนนั้น และการที่เรายังยิ้มได้เมื่อคิดถึงเขา ไม่ได้หมายความว่าเราลืม แต่มันแปลว่า ใจเราแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ เมื่อหัวใจเริ่มฟื้น เราจะเริ่มให้ความหมายใหม่กับความรักนั้น จากเดิมที่เคยคิดว่า เขาหายไป เราจะเริ่มมองว่า เขายังอยู่ ในสิ่งที่เราทำ ในคำพูดที่เราใช้ หรือแม้แต่ในวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหนค่ะ มันแค่เปลี่ยนรูปร่าง จากความผูกพันแบบจับต้องได้ กลายเป็นพลังเงียบๆที่อยู่ในใจเราเสมอ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง หัวเราะเบาๆได้โดยไม่รู้สึกผิด อย่ากลัวเลยนะคะ เพราะนั่นไม่ใช่การลืม แต่มันคือการกลับมาเป็นคุณอีกครั้ง คนที่ยังรักได้ ยังคิดถึงได้ และยังมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้ในเวลาเดียวกันค่ะ เมื่อหัวใจเริ่มยอมให้ความสุขกลับมา หลังจากที่เราใช้เวลาผ่านช่วงของความเศร้า ความคิดถึง และความเงียบของการสูญเสีย จะมีอยู่วันหนึ่งที่ใจเรารู้สึกเบาขึ้นนิดนึงโดยไม่รู้ตัวค่ะ อาจจะเป็นวันที่เราเผลอหัวเราะกับเพื่อน หรือวันที่ได้ยินเพลงที่เคยฟังกับเขาแล้วไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไป
จังหวะเล็กๆ แบบนี้เอง คือสัญญาณว่า หัวใจของเราเริ่มยอมให้ความสุขกลับมา ในทางจิตวิทยา นักบำบัดจะเรียกช่วงนี้ว่า reintegration stage หรือระยะของการกลับเข้าสู่ชีวิตปกติ มันไม่ใช่การลืมหรือการปิดบังความรู้สึก แต่คือการที่สมองและหัวใจ เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความทรงจำนั้น โดยไม่ให้มันทำร้ายเราอีกต่อไปค่ะ สมองของเรามีกลไกที่เรียกว่า neuroplasticity คือความสามารถในการปรับเส้นทางของความรู้สึกใหม่ เมื่อก่อนความคิดถึงอาจเชื่อมโยงกับความเจ็บ แต่เมื่อเราให้เวลาตัวเองพอ สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ที่เชื่อมความคิดถึง เข้ากับความอบอุ่นแทน ตัวอย่างง่ายๆ เช่น เมื่อก่อนเราอาจเห็นสถานที่ที่เคยไปด้วยกันแล้วรีบหลบตา แต่วันหนึ่งเรากลับสามารถเดินผ่านที่เดิมได้ พร้อมรอยยิ้มเบาๆ เพราะเราจำได้ว่าที่นั่นเคยมีเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก ไม่ใช่แค่ภาพของการจากลา มันคือจุดที่หัวใจเริ่มยอมให้ความสุขกลับมาอยู่ข้างๆ ความคิดถึงได้อย่างสงบค่ะ และความสุขในช่วงนี้ มักมาในรูปแบบเล็กๆ อาจเป็นกลิ่นกาแฟตอนเช้า เสียงเพลงโปรดในรถ หรือการได้ใช้ชีวิตช้าลงแล้วรู้สึกขอบคุณที่ตัวเองยังหายใจได้ในวันนี้ อย่ารู้สึกผิดเลยนะคะ ถ้าคุณเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง หัวเราะได้โดยไม่ต้องฝืน หรือรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีแสงขึ้นมาทีละนิด อย่ากลัวเลยนะคะ เพราะนั่นไม่ใช่การลืม แต่มันคือการกลับมาเป็นคุณอีกครั้ง คนที่ยังรักได้ ยังคิดถึงได้ และยังมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้ในเวลาเดียวกันค่ะ
บางครั้ง การเยียวยาไม่ได้เริ่มจากวันที่เราหยุดร้องไห้ แต่มันเริ่มจากวันที่เรายอมให้หัวใจรู้สึกอีกครั้ง การกลับมาหัวเราะหรือยิ้มได้อีกครั้งหลังการสูญเสีย ไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การหักหลังความทรงจำ แต่มันคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันยังรักได้ หัวใจของเรานะคะ มันมีพลังมากกว่าที่เราคิด มันรู้จักแตกสลาย แต่มันก็รู้จักประกอบตัวเองขึ้นมาใหม่ทีละน้อย ด้วยมือของเราเอง แม้ไม่เหมือนเดิม แต่อบอุ่นในแบบใหม่ ในทุกๆ ครั้งที่คุณยิ้มออก ในทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว นั่นคือหลักฐานว่า คุณไม่ได้เดินหนีจากความรักนั้นเลย แต่คุณกำลังพามันเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม เพราะคนที่จากไป เขาไม่อยากให้คุณจมอยู่กับความเศร้าไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ เขาคงอยากเห็นคุณมีรอยยิ้ม อยากเห็นคุณยังใช้ชีวิตต่อ และได้รู้ว่าความรักที่เขาเคยให้ ยังผลิบานอยู่ในตัวคุณเสมอ
คุณไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืนให้ลืม ขอแค่ค่อยๆเดินต่อในแบบของคุณ ในวันที่หัวใจอ่อนแอ ก็พัก ในวันที่พอมีแรง ก็ยิ้มให้โลกอีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่คุณยิ้ม คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันรอดมาได้อีกวันหนึ่ง และวันหนึ่ง ความสุขจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอีกครั้งค่ะ คุณไม่ต้องลืมเพื่อจะก้าวต่อ แต่คุณจะก้าวต่อได้ แม้ยังจำอยู่ และนั่นล่ะค่ะ คือความงดงามที่สุดของการเยียวยา คือการกลับมาเป็นคุณอีกครั้ง ในแบบที่สงบ อบอุ่น และมีความสุขได้ โดยยังคงรักอยู่เสมอ ถ้าคุณชอบตอนนี้ หรือรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจช่วยใครบางคนได้ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณอยากให้เขามีกำลังใจเหมือนกันนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะทุกตอนต่อจากนี้ เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน ในเส้นทางของการเยียวยาใจ จนวันที่คุณกลับมายิ้มได้ อย่างสงบ และเต็มใจอีกครั้งค่ะ